สวัสดีค่ะ ร้านส้มซัมมิทมือสองนะคะเอ่อวันนี้คลิปวิดีโอนี้เป็นวันที่ สิบสอง มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สิบสอง มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เรามีสินค้าเอ่อมาใหม่นะคะ เป็นงานซัมมิทมือสองนะคะ แต่ว่าเป็นงานสวยมากเลยเกรด A เกรดหัวเลยนะคะ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คือสภาพสวยมาก สภาพดีอะค่ะคุณลูกค้า แล้วก็ราคาโอเคอยู่นะ อันนี้ก็จะมีเป็นที่เราตามหากันอยู่เนี่ย ตอนนี้มันหายากแต่ว่าก็ได้มานะ พี่ส้มได้มาก็มีเป็นสีดำเนาะ สีดำงานเกรด A เลยสวยๆ คือสวยจริงเลยค่ะลูกค้า ไม่ไม่หลอกตาไม่จกตานะคะ อันนี้ไซส์ร้อยนะคะ ไซส์ร้อยมันมีหลายไซส์เดี๋ยวถ้ายังไงลูกค้าสนใจทักก็ ทักมาได้นะคะ มีทั้งมีป้าย ป้ายครบนะคะ ถ้าป้ายป้ายครบก็จะเป็นอย่างนี้กับแบบงานแบบเหมือนตัดป้าย งานตัดป้าย เออ ตัดป้ายเนี่ยถามว่าทำไมถึงตัดป้าย เพราะว่าบางทีอ่ะคนที่เขาใส่อ่ะเขาอาจจะรำคาญเห็นไหมลูกค้าเคยเป็นไหมคะที่แบบว่าเรารำคาญป้ายยี่ห้อกางเกงหรือเสื้อเงี้ยเราก็ตัดมันออกเพราะว่ามันไปเขี่ยๆที่เนื้อเราที่หลังเราอะไรอย่างเงี้ยอ่านี้ไซส์ร้อยห้าเนาะไซส์ร้อยห้าคืองานสวยจริงค่ะลูกค้าที่ร้านพี่ส้มนะ ถ้าเป็นบอกว่าเป็นเกรด A น่ะเกรด A ก็คือสวยจริงๆนะ ถ้าเป็นป้ายครบ ป้ายครบก็ก็ก็มีแล้วก็งานตัดป้ายก็จะราคาเบากว่าเนาะ เออสีดำก็เพิ่งมีมานะคะ มีตั้งแต่ไซส์แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ เก้าสิบห้า ร้อย ร้อยห้าเนาะนี่อันนี้แปดสิบนะ สีดำราคา ราคามาแรงกว่าหน่อยนะคะ สีดำเนาะสีดำ ดำสามพันแปดนะดำแดงสามพันแปด มีป้ายครบนะคะ แต่ถ้าไม่มีป้าย ไม่มีป้ายนะคะ ขอย้ำไม่มีป้าย สามพัน ไม่มีป้าย สามพัน ถ้ามีป้ายครบสวยเกรด A แปดสิบห้า เก้าสิบ เนี่ย สามพันแปดร้อย นะ บอกราคาเลยจะได้ไม่ต้องแบบสงสัย ร้านพี่ส้ม เอ่อ เอ่อ แบบว่าเรา อยากให้ทุกคนแบบว่าชัดเจนนะคะ ไม่ต้องแบบมานั่งงงๆถามกันอีกเนาะ ถ้ายังไงทักมาก็ซื้อซื้อ เอ่อ สี่พัน ซื้อ สี่พัน ขึ้นเราลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซื้อ สี่พัน ขึ้นเราลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างเงี้ย ตัดป้ายอย่างเงี้ย เราขายให้เลย สามพัน แล้วมันเป็นงานสวยนะคะ ไม่ใช่แบบงานกระจอกกระจอกนะ คือเป็นงานเกรด A อะ เกรด A เลยลูกค้า แต่เพียงแค่ตัดป้าย ถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ย ที่มั่นใจร้านพี่ส้มนะ ซื้อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นราคาประหยัดจริง เนี่ย แต่ถ้ามีป้ายครบอย่างนี้เนาะ ป้ายครบอย่างนี้แล้วคือใหม่มากเลย รุ่นลิลลี่ยี่สิบเอ็ดนี่เห็นไหมคะ สวยวิ้ง สามพันแปด คลิปอาจจะยาวหน่อยนะ อ่ะ โอเค มีเกือบทุกไซส์นะคะ ลูกค้าทักมาได้เลย มีเกือบทุกไซส์นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นแบบราคาถูกหน่อย ราคาถูกหน่อยนะคะ นี่พี่ส้มจะแนะนำเป็น เป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นตัวกลางนะคะซัมมิทนะคะ ก็จะเป็นสีชมพู สีครีมอย่างนี้เนาะ ก็จะมีงานตั้งแต่แบบราคา เอ่อ สองพันห้า สองพันแปด อันนี้คือราคาเบาๆเลยนะ สองพันห้า สองพันแปด แล้วก็งานแบบสภาพดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าลูกค้าท่านที่ต้องการเนี่ย อ่ะ อย่างเงี้ย สองพันแปด เกรด A ไซส์ แปดสิบ สีชมพูเกรด A สวยมาก นี่ มีสองกระดุม สามกระดุม เนาะ เนี่ย สวยวิงวิงคือสวยนะคะ ลูกค้า ถ้าเกรด A ก็คือเกรด A นะ เราไม่หลอกลูกค้านะ ถ้าลูกค้าสนใจมาดูที่บ้าน มาดูที่บ้านก็ได้นะ พี่ส้มไม่มีหน้าร้านนะ แต่ถ้ามาดูที่บ้านก็ได้ พิกัดเราอยู่ที่ไทรน้อยนะคะ ไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะคะ เบอร์โทรศัพท์พี่ส้มนะคะ ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสาม เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ ศูนย์หกสาม ห้าเก้าสอง สองสามหกสาม ศูนย์หกสาม ห้าเก้าสอง สองสามหกสาม อันนี้จะเป็นเกรด A สีชมพูนะคะ เกรด A สีชมพู อันนี้ อันนี้ไซส์ร้อยหก เกรด A คือสวยสภาพใกล้ๆเคียงกับมือหนึ่งเลยนะคะ อันนี้ สองพันหก เอ้ย สองพันห้า สองพัน อ่ะ ตัวนี้ สองพันหก พูดผิด สองพันหก ยังไงก็ทักทายกันมานะคะ ทักทายกันมา มีทั้งแบบสั้นแบบยาวนะคะ แล้วก็บอดี้สุดก็มีไซส์ใหญ่ มีไซส์ใหญ่ด้วยนะ ร้อยสิบห้า ร้อยสิบ อะไรเงี้ย อันเนี้ย อันเนี้ย สีครีมเกรด A สวยวิ้ง คือสวยค่ะ สวยแบบสภาพเลยเกรด A เลย สองพันแปด ถ้าสีครีมจะถูก สองพันแปด สีครีมสีชมพูสีเทาถูก สองพันแปด ถ้าสีดำ สีแดงนะลูกค้า มีป้าย สามพันแปด ไม่มีป้าย สามพัน เนาะ ถูกกว่ากัน แปดร้อย เออ อ่ะ มีตัวนี้ตัวหนึ่งสีน้ำตาล เป็นรุ่น อีออน มีแถบข้างใน อันนี้เป็นรุ่นเฉพาะ มีเฉพาะที่ญี่ปุ่นอย่างเดียวที่ไทยไม่มีผลิตนะคะ ตัวนี้ไซส์เก้าสิบ ตัวนี้ราคา เออ สามพันแปด แล้วก็ อ่ะ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวพี่ส้มขอ ขอเก็บงานก่อนเนาะ ว่ามาว่ามันเป็นยังไงสภาพ แต่ว่าคัดมาเกรดเอตัว แล้วก็สีดำนะคะ เนี่ย สีดำกางเกง กางเกงสีดำ กางเกงสีดำ สองพันหก กางเกงสีดำ สองพันหก ไม่มีป้าย สองพัน ตัดป้าย สองพัน นะคะ สีดำ สองพันหก ตัดป้าย สองพัน สีแดงก็เหมือนกัน ป้ายครบ เกรด A ป้ายครบ สีแดง สองพันหก ตัดป้าย สองพัน ตัดป้าย สองพัน นะคะ เกรด A เกรด A นะคะ ไม่ใช่ว่าเกรดไก่กานะ เกรด A ตัดป้าย สองพัน สวย เพียงแค่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องป้ายนะคะ ก็ ก็เอาแบบไม่มีป้ายไป แต่ถ้าบางคนเอาไปแล้วตะขิดตะขวงใจกลัวพี่ส้มจะหลอก เอาแบบมีป้ายค่ะ ยอมเรายอมจ่ายแพงกว่าหกร้อยลูกค้าได้แบบมีป้ายไปนะ ถ้าเป็นกางเกงนะ กางเกงมีป้าย สองพันหกร้อย แดงดำ ไม่มีป้ายไม่มีป้าย สองพัน ซื้อ สี่พัน ซื้อ สี่พัน ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าซื้อ เก้าพัน ถ้าซื้อ เก้าพัน ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตอนนี้พี่ส้มคือขายค่อนข้างจะราคาแบบว่าลดเยอะมากนะ โอเค ยังไงก็ทักทายพี่ส้มมานะคะ ศูนย์หกสาม อ่า บอกกางเกงก่อน กางเกงสีชมพู ชุดกางเกงนะคะ long girdle มีทั้ง long girdle แล้วก็ semi girdle นะคะ ชมพูเทาครีม ตอนนี้พี่ส้มมีงานประมาณ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ นะ ประมาณ เจ็ดสิบห้า อ่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็จะเป็นราคา หนึ่งพันแปดร้อย กางเกง ชมพูเทาครีม หนึ่งพันแปดร้อย ชมพูเทาครีม หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ งานโอเคอยู่ไหนนะคะ ลูกค้าสวยๆนะเนี่ย ตัวนี้ตัดป้าย คืองานเกรด เอ เลย สวยวิ้งเลย หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ มีป้าย อันนี้ก็มีป้ายครบ อันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย เหมือนกัน สวย ของผู้ชายก็มีนะคะ ของผู้ชาย ของผู้ชายตอนนี้ สองพันห้าร้อย โปรโมชั่นลดเหลือ สองพัน นะคะ สองพันห้าร้อย ลดเหลือ สองพัน มีไซส์ L สอง L L สอง L สาม L นะคะ โอเค แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย ศูนย์หกสาม ห้าเก้าสอง สองสามหกสาม